ตอนนี้นะคะเราถึงหน้าคลินิกแล้วค่ะ นี่เลยวินเซนต์คลินิกนะคะ สาขาอโศกค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะเข้าไปถอดผ้ากัน
อือหือ
ไม่เขียวเลยอ่ะ
อือหือ หันข้างหน่อยหันข้างหน่อย โอ้โห ดูในกล้องสวยมาก
จริงเหรอ
เออ
ด้านข้างนะคะ สวยไม่ไหว เทคนิคที่เราทำนะคะ เป็นเทคนิค Semi-Open นะคะ ทุกคนความเขียวความอะไรความบวมก็คือลดลงไปเยอะแล้วนะคะ ทุกคนความเจ็บความฉ่ำใดๆก็คือแบบเลิศ slope ปลายพุ่งสุดใดๆ ถูกใจชอบมากชอบมากจริงๆนะคะ